สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกันแล้วนะครับกับผมeieikoฮสกิคนเดิมคนนี้นะฮะสำหรับวันนี้นี่ <laughs> ป้ายโฆษณาครับมันก็เปิดตัวมาให้เรียบร้อยนะฮะนั่นก็คือ วันที่ปอกคอหมาเฝ้าบ้านแมนนั้นเข้ามาเองครับผม เราก็เข้ากันไปสู่การสุ่มกันเลยดีกว่าไม่รอช้านั่นเองครับนี่นะฮะแฟตทะลวงนะครับเราก็ไปดู skill นะฮะค่อนข้างอลังการงานสร้างโอ้โหหอยขมมากโอ้โห นี่ครับก็ประมาณนี้นะของเรายังขาดตั๋วอีกประมาณ44ตัวโอเค44ตัวเราก็แลกไปเลยครับ44ตัวยืนยันครับ70ใบโอเค70ใบนะครับเราก็สามารถรับของรางวัลทั้งหมดได้เป็นที่เรียบร้อยนะ กดสุ่มไปเลยครับไม่มีอะไรมากมายฮะก็ขอให้ได้โอ้โหได้ปอกคอหมามาทำไมอยากได้เศษมากกว่าฮะโอเคครับกดต่อไปอีกรอบโอเคครับได้เศษมา2เศษก็ค่อนข้างดีไม่ได้แย่มากครับกดไปต่อ กดไปต่อ กดยาวๆเลยฮะโอ้โหไม่ได้เศษมาเลยเหรอ เฮ้ยใจร้ายเกินไปแล้วนะโอ้โหแค่1อัน เศร้าใจจริงๆครับแล้วก็กดอีก โอเคครับคราวนี้ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วรอการันตีนะครับนี้ได้ปลอกคอหมามาแล้วก็อันอื่นส่วนต่างๆนะครับเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย กดรับครับกดรับครับ กดรับครับ และคราวนี้นะฮะเราก็ไปอัพให้กับหมาเฝ้าบ้านแมนของเราเลยดีกว่านั่นเองครับผมนี่ฮะ ก็กดอัพไปสิครับกดอัพไปสิครับอ้าวตั๋วดาวไม่พอ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดอันนี้สักนิดนึงนะครับเพื่อหาตั๋วดาวจริงๆ เปิดสักครั้งหนึ่งผมคิดว่ามันน่าจะออกนะกดแค่ครั้งเดียวน่าจะออกออกไหม ออกมา1อันฮะ นี่นะครับก็ครบ24ใบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราก็แลกเลยครับคราวนี้นะฮะก็ได้การ์ดดาวมาทั้งหมด4ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อัพถลุงเลยผมคิดว่าน่าจะเพิ่มสักประมาณ 30,000 กดอัพไป โอ้เพิ่มมาแค่ 20,000 นะฮะแล้วก็ได้แฟต ultimate skill เข้ามาเป็นที่เรียบร้อย สำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะพาหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับไปลุยในส่วนของลานประลองนะฮะแล้วก็ศึกดวลนะครับมาดูกันว่าแฟตทะลวงอาวุธ3ดาวของหมาเฝ้าบ้านแมนมันโหดขนาดไหนนั่นเองครับผมก่อนที่เราจะไปดูรับชมคลิปกันนะฮะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยนะครับ นี่นะครับเราก็มาอยู่ในลานประลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปสู้กับอันดับที่ 15 กันนะฮะคราวนี้นะฮะเราก็กำลังเข้าสู่โลกนั่นเองครับผมสำหรับหน้ากากหวานของอีกฝ่ายครับได้เปิด ultimate skill เข้ามาก่อนนะอย่างเร็วโอ้โหเร็วมากผมไม่รู้ว่าเร็วเท่าไหร่นะคราวนี้นะครับ หน้ากากหวานร้องรำทำเพลงบทเพลงบันดาลใจตัดโล่มาหนึ่งทีครับและก็ตามด้วยทัตสึมากิครับเลื่อนหินทำลายฟ้าเพื่อเปิดฟอร์สไปหนึ่งทีตามด้วยโกเกสึครับ ultimate skill เลื่อน ulti ใส่กลับคืนมาฮะโอ้โหโล่ยังอึดถึกเทือนอยู่ตามด้วยหมาเฝ้าบ้านแมงของผมครับ ultimate skill ใส่แถวหน้าไปหนึ่งครั้งติดโล่หนักๆครับแล้วก็ยุงแดงไล่โจมตีไปหนึ่งทีซอมบี้แมนครับโจมตีธรรมดามาเพราะว่าไม่มีลูกไฟแล้วนะตามด้วยทัตสึมากิของผมครับโฟยุไคคีเอเตะสวนกลับคืนไปลบลูกไฟไปเลยครับตามด้วยยุงแดงของผมครับไล่โจมตีก่อนหนึ่งทียุงแดงครับเปิด ultimate skill ปาดเข้าไปหนึ่งครั้งบาดโอ้โห โล่ไม่สะเทือนเลยนะคราวนี้จักรพรรดิเด็กก็ ultimate skill เข้าไปครับให้ข้างหน้าติดบทขยี้แต่ว่ามันไม่มีผลในการไล่โจมตีสักเท่าไหร่นะครับแต่โล่แตกไปแล้วสำหรับเจนอสยิงเข้าไปธรรมดานะฮะแล้วก็ไล่โจมตีไปอีกหนึ่งทีโล่ซอมบี้แมนแตกจิ้มธรรมดาเข้าไปครับจากปู่บอมยุงแดงก็ไล่โจมตีตามเข้าไปครับคราวนี้ฮะก็ได้แต่โจมตีธรรมดาเข้ามาจากเจนอสโอ้โหกลายเป็นกระสอบทรายที่แท้ true คราวนี้นะฮะหน้ากากหวานครับร้องรำทำเพลงบทเพลงแห่งนรกเปิดเข้ามาหนึ่งทีครับตัดเลือดปากโอ้โหตัดแค่ครั้งเดียวนะฮะแล้วก็ตามด้วยทัตสึมากิครับผู้ยูไคเกียเตะสวนกลับคืนมาหนึ่งครั้งตามเข้าไป1,800,000ตามด้วยโกเคสึฮะ ultimate skill สวนกลับคืนมาเลื่อน ulti เพื่อฮิวเลือดให้กับตัวเองและโจมตีทั้งทีมนะครับคราวนี้หมาเฝ้าบ้านแมนผมได้เปิด ultimate skill ซัดเข้าไปหนึ่งครั้งยังติดโล่อยู่ยุงแดงไล่โจมตีไปหนึ่งครั้ง2,500,000ยังไม่ดับครับโอ้โหซอมบี้แมนดับไปแล้วคราวนี้ครับ ultimate skill จากทัตสึมากิสวนกลับคืนไป1,900,000คราวนี้นะฮะก็ตามด้วยยุงแดงไล่โจมตีไปหนึ่งทียุงแดงครับปาดใส่ ตัวอย่างหน้ากากหวานเข้าเลือดเน้นๆโอ้โห ตามด้วยเจนอสครับเกิดขึ้นมาใหม่โจมตีธรรมดาครับเพราะไม่มีลูกไฟนี่แหละฮะก็คือผลของการบล็อกลูกไฟแล้วก็ลบลูกไฟนะครับของทัตสึมากิกับหมาเฝ้าบ้านแมนหมาเฝ้าบ้านแมน ultimate skill เปิดเข้าไปหนึ่งครั้งตามด้วยยุงแดงไล่โจมตีอีกหนึ่งทีซอมบี้แมนเกิดจากความตายแล้วก็ดับลงไปนะฮะเพราะว่าติดฟอสทัตสึมากิสวนกลับคืนไปหนึ่งที1,900,000และยุงแดงไล่โจมตีหนึ่งครั้งใส่เจนอสเจนอสลงไปดอนดิ้นแด้ดิ้น <laughs> ยุงแดงไล่โจมตีตามเข้าไปครับซอมบี้แมนยิงเข้าไปหนึ่งครั้งไล่โจมตีจากยุงแดงและก็โกเกสึครับ ultimate skill ใส่เข้ามาหนึ่งทีโอ้โห ติดโล่เน้นๆครับทัตสึมากิโจมตีธรรมดาเข้ามานะฮะเพราะว่าไม่มีลูกไฟแล้วคราวนี้ครับโจมตีกลับคืนไปจากปู่บอมยุงแดงไล่โจมตีสวนกลับคืนไปอีกหนึ่งครั้งปู่บอมครับสวนกลับคืนมาจิ้มมาหนึ่งทีไม่มีการไล่โจมตีเพราะไม่มียุงแดงตามด้วยหมาเฝ้าบ้านแมนครับ ultimate skill ใส่แถวหน้าเข้าไปหนึ่งทีครับโอ้โห เข้าไปเท่าไหร่วะไม่เห็นคราวนี้นะยุงแดงก็ไล่โจมตีเข้าไป750,000และก็ซอมบี้แมนตายเกิดตายเกิดเรื่อยๆครับคราวนี้ทัตสึมากิก็สวนกลับคืนไปอีกหนึ่งที1,200,000ยุงแดงครับไล่โจมตีไปก่อนหนึ่งทีครับปู่บอมตายยุงแดง ultimate skill ปาดเข้าไปใส่โกเกสึเข้าเลื่อนกระจึงหนึ่งเข้าไป1 ล้านยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งทีและก็โกเกสึครับสวนกลับคืนมาด้วยหมัดแห่งความเบานะฮะโห คราวนี้ไม่ได้เป็นหมัดทะลวงไส้นะฮะเพราะไม่สามารถโจมตีเข้าโล่ปู่บอมได้นั่นเองคราวนี้นะครับเริ่ม turn ใหม่หมาเฝ้าบ้านแมนครับได้ ultimate skill บล็อกลูกไฟไป3ลูกไฟอีกฝ่ายมีแค่3ลูกไฟก็บล็อกกันไปเลยฮะยุงแดงไล่โจมตีไป1ครั้งซอมบี้แมนเกิดขึ้นมาแล้วก็ตายลงไปอีกหนึ่งทีทัตสึมากิของผมครับ ultimate skill เพื่อลบลูกไฟที่เหลือทิ้งไปซะให้อีกฝ่ายไม่มีลูกไฟใช้กันเลยทีเดียวยุงแดงไล่โจมตีไปอีกหนึ่งทีครับคราวนี้ยุงแดงครับปาดใส่ลงเข้าไปฮะเข้าไป1,400,000ยิงเข้าไปอีกหนึ่งทียุงแดงก็ไล่โจมตีอีกหนึ่งครั้งโอ้โหหมาเฝ้าบ้านแมนเป็นตัวอะไรที่แบกมากๆนะฮะในการลบลูกไฟของอีกฝ่ายจิ้มเข้าไปหนึ่งทียุงแดงไล่โจมตีอีกหนึ่งครั้งและตามด้วยหมาเฝ้าบ้านแมนครับสะเทือนวงการอย่างแน่นอน ultimate skill ใส่ไปหนึ่งครั้งโอ้โหยังไม่ทะลุโล่ฮะแต่ว่ายุงแดงก็ไล่โจมตีกระเทาะโล่ไปกระเทาะโล่ไปตายเกิดขึ้นมาโหเกิดมาแล้วก็ตายนะซอมบี้แมนคราวนี้ยุงแดงก็ ultimate skill ปาดเข้าไปหนึ่งทีครับแล้วก็ตามด้วยซอมบี้แมนยิงธรรมดาเข้าไปยุงแดงก็ไล่โจมตีไปหนึ่งทีเข้าไป500,000โล่ทัตสึมากิจะอึดไปไหนโจมตีธรรมดาเข้ามาครับทัตสึมากิไม่มีการใช้ force แล้วก็ไม่มีการเด้งเลือดแต่อย่างใดนะครับคราวนี้หมาเฝ้าบ้านแมนใน turn ที่7ครับ ultimate skill สวนกลับคืนไปหนึ่งทีปามโอ้โหไม่เข้าโล่เลยทีเดียวนะโอ้โหยุงแดงก็ไล่โจมตีไปแล้วก็ชนะไปนั่นเองครับผมโอ้โห ถือว่าสุดจัดนั่นเองครับสำหรับหมาเฝ้าบ้านแมน combo กับทัตซึมากินะแต่ว่าในแถวด้านหน้านะฮะผมยังไม่โจมตีนะครับเพราะว่าผมยังมีตัวที่แบบต้องปั้นอีกเยอะนะครับอีก2ตัวตัวละครอย่างโซนิกนะครับที่จะมาแทนตัวละครอย่างซอมบี้แมนนะฮะแล้วก็อัศวินขับเคลื่อนนะครับที่จะมาแทนในส่วนของจักรพรรดิเด็ดนั่นเองครับแต่ต้องรอนะฮะถึงจะเป็น full team ผมจะไปแย่งบัลลังก์นะฮะ top 10 มาให้ได้นั่นเองครับแต่ว่าไม่รู้จะแย่งได้หรือเปล่านะและคราวนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปไต่ arena นะฮะไต่เขาอีก1ทีนะครับสำหรับ arena สุดยอดนั่นเองคราวนี้นะฮะเราก็ไปดูท้าชิงกับใครดีนะเฮ้ยเขามีหมาเฝ้าบ้านแมนเอาตัวที่ไม่มีหมาเฝ้าบ้านแมนไม่งั้นก็มีหมาเฝ้าบ้านแมนแต่แบบค่าพลังใกล้เคียงกันนะ <laughs> ไม่งั้นผมสู้ไม่ได้นะเฮ้ยคนนี้ไม่มีหมาเฝ้าบ้านแมนฮะโอเคเราไปสู้กับคุณแบทดีกว่า <laughs> เราต้องแบบทำให้ตัวเองได้เปรียบนะครับคราวนี้ครับหน้ากากหวานของคุณแบทนะฮะได้ ultimate skill เข้ามาก่อนหนึ่งทีครับด้วยความเร็วสุดล้ำนั่นเองครับร้องบทเพลงบันดาลใจจากหน้ากากหวานตัดเลือดมาตัดเลือดมาตัดเลือดมาโอ้โหตัดเลือดไป3ครั้งตัดเลือดไปใส่หมา2ทีนะฮะแล้วก็ทัตซึมากิครับฟูยุไคเคียเตะไป1ครั้งและก็ตามด้วยเจน้อยครับละเชนโชตะโคยิงกระโดดยกชิดชิดจ้วงแทงไปหนึ่งทีครับปั๊มโอ้โหโล่แตกนะฮะกาโลโล่แตกสับกลับคืนไปครับหมาเฝ้าบ้านแมนครับ ultimate skill ใส่แถวหน้าไปหนึ่งทีครับปังติดคีแต่ว่าโล่ยังอืดอยู่ตามด้วยโอ้โหเปลี่ยนร่างนะครับเป็นร่าง silver นะครับสำหรับอัศวินขับเคลื่อนคราวนี้ทัตสึมากิก็สวนกลับคืนไป2,300,000กาโลครับ ultimate skill เปิดเข้าไปหนึ่งทีลำมวยลำไทยเก๊ก ไปหนึ่งครั้ง และก็ตามด้วยซับบันแคนฮะจากซอมบี้แมนไม่ครับโจมตีธรรมดาเข้ามาเพราะว่าไม่มีลูกไฟนะ ultimate skill สวนกลับคืนไปครับจากกาพัดเด็กโอ้โหไม่ติด stun นะโจมตีธรรมดาเข้าไปครับแล้วก็ติด frost นะฮะทะลุไปถึงตัวหลังคราวนี้นะครับปู่บอมโจมตีธรรมดาอัศวินขับเคลื่อนครับปาดหน้าเค้กใส่แถวหน้าไปหนึ่งทีปากโอ้โหเข้าไป1,900,000ครับก็ถือว่าแรงใช้ได้ครับคราวนี้อัศวินไม่ใช่ครับหน้ากากหวานครับ ultimate skill เปิดเข้ามาก่อนหนึ่งทีวับตัดเลือดตัดเลือดตัดเลือดไป2ทีสับกลับคืนไปครับและก็ทัตสึมากิครับฟูยุไคคีเตะสวนกลับคืนมาตามด้วยเจนอนครับ ultimate skill สวนกลับคืนมาครับจากคุณแบทละเฉินโชตะโคจะทำให้โล่แตกหรือไม่บัม โล่ยังอึดถึกเทือนตะกาโล่ลงไปนอนกองกับพื้นหมาเฝ้าบ้านแมนครับ ultimate skill ใส่แถวหน้าไป1ทีฮะโอ้โหโล่ยังอึดอยู่ครับตามด้วยครับทัตสึมากิครับฟูยุไคคีเตะเพื่อลบลูกไฟ ลูกไฟไม่มีเหลือสักลูกเลยนะฮะจังหวะนี้คราวนี้ซอมบี้แมนยิงกลับคืนมาใส่ปู่บอมแล้วก็ซอมบี้แมนตาย <laughs> ตายเกิดขึ้นมาใหม่ครับคราวนี้ ultimate skill ลมหมุนตัดเด็กเข้าไป1ทีปู่บอมครับโจมตีสวนกลับคืนมา1ครั้งเข้าไป3,100,000ไม่ใช่ครับ1 301,000ปาดเข้ามาจากอัศวินขับเคลื่อนเข้าไป2,100,000ฮะโอ้โหคราวนี้ครับหน้ากากหวานก็ ultimate skill สวนกลับคืนมานะฮะ มันน่าเสียดายมากเลยครับสำหรับตัวอัศวินขับเคลื่อนนะฮะสำหรับอัศวินขับเคลื่อนมันช่วยลด damage นะฮะผมคิดว่าในรอบนี้ผมน่าจะแพ้ไปนะแพ้หรือเปล่าวะเรียบร้อยฮะเรียบร้อยโรงเรียนจีน <laughs> โอเคครับนี่นะฮะก็เป็นศักยภาพนะฮะของหมาเฝ้าบ้านแมนนั่นเองครับจากที่ผมได้สู้ไปนะฮะก็ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าถ้าเกิดใครไม่มีหมาเฝ้าบ้านแมนนะฮะในการมาต่อกรนะครับสำหรับในส่วนของหมาเฝ้าบ้านแมนจะทำให้อีกฝ่ายนะครับไม่มีการออก skill นะฮะ ultimate สวนกลับคืนมาได้เลยนะครับก็ทำให้การโจมตีธรรมดาเข้ามาและมันก็จะค่อนข้างเบานะครับถ้าเทียบกับ ultimate skill นั่นเองครับดังนั้นถ้าเกิดใครอยากจะจัดในส่วนของปลอกคอหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับก็สามารถจัดได้นั่นเองแต่ถ้าเกิดไม่จัดนะฮะก็ยังมีอีกหลายๆตัวในอนาคตนะครับที่รอคุณอยู่นั่นเองครับผมสำหรับวันนี้โกคัสกิคนเดิมคนนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ